สวัสดีครับแฟนหวยลาวพัฒนา นี้จะมาแนะนำสูตรใหม่นะครับ แนวทางครับแนวทางครับ สามบวกแปดนะครับสามบวกแปดนะครับสามกับแปดนะครับหลักร้อยกับหลัก สิบนะครับได้หนึ่งนะ หลักพันบวกหลักร้อยหกบวกสาม หกบวกสามได้เก้า แปดครับ เก้าได้เก้าแล้วก็แปด เก้าบวก หลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักร้อยบวกหลักสิบนะครับ เก้าบวกหกบวกสามบวกแปด ได้หกนะครับแล้วก็เจ็ดนับขึ้นนะครับอันนี้นับขึ้นอันนี้ อันนี้แถวที่สองนับถอยอันนี้แถวที่สามนับขึ้นนะครับ จับชุด สามตัวก็หนึ่งเก้าหกหนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งแปดหกหนึ่งแปดเจ็ดนะครับ หกศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดนะครับถูกโต๊ดนะครับเก้าเก้าหนึ่งเจ็ดนะครับถูกโต๊ด เก้าหนึ่งเจ็ด ต่อมาก็เก้าบวกหนึ่งนะครับ เก้าบวกหนึ่ง ได้ศูนย์ ศูนย์บวกเก้า ได้เก้าถอยหลังหนึ่งก็แปด หกบวกศูนย์บวกเก้าบวกหนึ่งนะครับ ได้หกแล้วก็เจ็ดนะครับ จับ ชุดสามตัวก็ศูนย์เก้าหกศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์แปดหกศูนย์แปดเจ็ด ออกโต๊ดอีกนะครับศูนย์แปดหกนะครับ เข้าโต๊ดนะครับ เก้าหกหกศูนย์แปดนะครับ งวดวันที่ยี่สิบสองนะครับ หกบวกศูนย์นะครับ ได้หก หกบวกหก หกหกนะครับได้สอง สองหนึ่งนะครับ สองแล้วก็หนึ่ง เก้าบวกหก บวกหกบวกศูนย์นะครับ เก้าบวกหกบวกหกบวกศูนย์เท่ากับ หนึ่ง สองนะครับ จับชุดสามตัวหกสองหนึ่งหก หก หก นะครับ หก หนึ่งหกครับสองหก พอดีไปชุนชุดที่แล้วนะครับชุด ชุดที่แล้วนะครับ สองหกนะครับ ชนกันกับชุดนี้นะครับอันนี้ชุดนี้ ชนกันกับคลิป สองหก สองหกนะครับ ก็ ขอให้ท่านโชคดีนะครับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ช่วยแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ จบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ โชคดีครับ